ขาเจ้ามันเป็นยังยางบร่อยบ่ค่ะยังไงยางบร่อยมันลอยป่๊บน้าในได้ไปเท่าไพาไปตักมาให้เจ้ากินน้ำพนด้วยน้ำพนใส่รำพนถ้าพนบ่ตกได้จะกินใช้ป่านี้นพนบุตกกจะเจ้ดดีไหีแล้วกินบ่ไม่ได้กิน ซื้อน้ำนี่มาให้เราน้ำอนามัยน,น้ำสะอาดเอ้ยอยาอ้ามีไปกิน่นเลอจ้เนี่ฟ <c oughs> ังน้ำเลยอ่าได้แล้วได้แล้วมวนมวนมวนมีมีเมย์ใจบุญพ้นผานเงินมัตจะฟังไทยห้าร้อยบาท โดยโดยเอ้ยพ่อนี่เพื่อนนี่แม่ก็ให้ยูรีมีแห้งแม่ก็ให้ยูรีมีแห้งลูกก็ให้ยูรีมีแห้งลูกพลันมาพี่น้องเลยเปิดภาพมาบานิกามืดคือคือเนาะอ่าโตพี่น้องเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออโอ๊ยเอา้ามุนฝ่ามุนโดนมาพี่เด้อ,อพี่น้องเอ้ยบ้านน้องใสเนาะ <c oughs> มาหาไม่ตู้เท่าเราอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเตียงกับมาหาเราลายเธออยู่ลาสุดนี่งบัลลี่บับ,บมาหาเราผัดเปลี่ยนกันมาหาอีโจนได้พี่น้องเอ้ยไม่เท่าเราอยู่ผู้เดียว มีลูกมีหลานเนะาะไดิกินที่อยากในแต่ละมือแต่ละเะกกบนตะระบาดเราก็เลยซื้อมาม่าปลากระป,ป๋องมาให้เราพี่น้องเลยในกินได้อยากนั่นแหละนะมีเมยใจบุญเพิ่นธุ์ที่สร้างฟังไทยเพิ่นฝากเงินใหม่ห้าร้อยบาทซื้อมาให้เรานี่วะสันเออ Toi nó con mẹ tôi mẹ ơi Mì mẹ Nó ăn tôi mẹ không mẹ tôi Thảo Thảo ơi tôi Mì Nó ăn พังมิทุนุเรื่องประธรรมดานอนแล้วโดยนอนตัวหัวิ่นแท้ให้่โอ้มีทางไก่ทั้งอย่างนอนเซลอยู่เนาะ ฮะเด้ขาเอาเนี่ยกินมะไฮอ,อันนี้กินมะายบนลหลอกเพื่อนหลอกซานเลยน,นอนกันเนาะประตูอาจจึงปึองอยู่เลย Ờ à. lo cứ nó Nó ăn là bao? Hả Nó ăn lẹ Nó là bao อกินข้าวกินน้ำหรือเป่กินแล้วโอ้ยกินอะไรเฮ็ดอะไรกินเฮ็ดอะไรอยู่นนอ่ะนะว้ยเก่งว่ายน้่ทรงฉ่ำโอ้กินอะไรเนาะอืมชื่ออะไอยู่เปล่าอ้ไรก่อนเตียงทองฮะเตียงทอง เตรียมทองมาโอยโดยโดยเอ้าชื่อข้าวต้มขนมมใหอซื่อนมมาให้กินซื่อเอาข่ามให้โดยเกะดีวาคนถือว่าอันนราจะงเนอนอนแล้วจีนอนแล้วนอนแต่วแลงเลยคือนอนตัวหัวแร่งแท้ แน่หัวแรงแล้วยืดยันหดขอบหมูขอบใจขอบใจอยู่ด้วยโดยคิ้งเข่าก็ยังเกาะม้งนี่โอ้ยน้อยช้ำยอดกินข่าก็น้อยน้อยน้อยฮะน้อยหุ่นง่ยเลยหรออืม huh. อืมแล้วก็แก่งเออยากเข้าเลยกรลบกลุ่นแช่ปูนัวจังแล้ว โอ้โหมูมินนกินบ่มูมินล้ยกินโอ้ยหเป็นอะไรข้งวิทยุบ่อยออบออบออบอยู่ข้างทะเลมันเป็นเอบึงให้แน่ด้วยฮะว่าบึงให้แน่เจ้าก็เคยจับเคยบึงอะไรก็อออกตั้งแต่เวียดออกตั้งแต่เวียดเอ้า ไปเจอขึ้นเวียดป่าคนไล่ <c oughs> าหาเดียวน,น,นี่แหงี่เจ๊บ่าแมเอาคนว่าเอาไปเนี่ยนีืซื้อน้ำนี่มาให้เราน้ำอนามัยน้ำสะอาดอ,อุ้ยอย่าเอาน้ำสะอาดมาให้มีนี่น้ำอนามัยเอออ่กปะป่าเผาป่าเผาตัวหนึ่ง <laughs> mì thảo <laughs> <được> <laughs> mì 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 ăn à mì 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 quay mì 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 đôi mì thấy anh biết thấy nhu luôn ông mẹ không được đua Bác bừng đua người... nhóm người gần leo này mình khuyên việt biết hà khuyên nó tự thương luôn này เมนกลมเล้าดีเลยนนเลานาะแต่กอนออกคนล่าอยู่ไม่มีปับเลยพี่แจ๊ก,กนี่นี่น่ฮานอยกุอันี้ดอีันนี้ตัวนี้พี่แจ๊ก

ได้แล้ด้แีกัชิดเดเยมัน่าได้แล้วได้แล้วมนนมนมันัันนี้มนนนนันันมัน พนักงานเข่าวับอุดหนุนบบนาญพร้อมทางประกาศการแต่งตั้งสัพมพันธพลักงานนำพาคุ้มครองเออ,อเล่าวันี้เนาะจะตัะต้งเอขึ้นกากคะแนนคนใหม่โดยให้เกียรติเขาข่วมเป็นประธานในกองผสมของฐา,านบุญโจมผู้บุญพเพืเออ่เสด็จกรรมการศูนย์กลางภาคเลขข่าวภาคแขวงเจ้าแขวงสวัสดิเกศใน่พิธีการนั่งตั๊บผัดสอนขับจอขอลงที่สองัรสองพัน,นขขาสองห,หง้าววัน,นโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ววันนี้อ่า เอาอาหารฮะวิทยุนี่แล้วเห็ดหมูเห็ดผัวดูอ๋อวิทยุอาวิทยุเห็ดเห็ดเห็ดหมูเนาะอ่าบุ๊มหมูกับวิทยุนี่แหละเห็ดหมูเราบุ๊มีขวดเห็บุมีอืมแล้วก็เอาไข่ไก่โอ้ปังอืมไก่เจ้าบอสเซลเซลอยไก่เจ้าบอนเซลเซลอยูม่ใช่เลยอ่ะอ๋อมันคือมันดูน้ำเพื่อนน้ำซานเลยพวกเราได้แท้ อมันเท่าไรก็ขี้แ้ขี้ใจขาเจ้ามันเป็นยังๆบร่อยบอก่ะยังไอลยยางบร่อยมันลอยบอดีลอยเลยเท่าเลยน้องขับรเหนื่อยแขเง้าตัวขันยังกัน bộ anh đó, Mhm. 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 ra Mhm. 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 แม่รู้จักนี่เหตุนะนวเจ้าว่าอยากทังคนเล่าหันเหลวคนเล่ามันตัวนี้ได้เขาจะบอกได้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าถ้าถ้ามันตัวนี้มันมือชุ่มไปมันเป็นเบียดชุกไม่ชี้แม่ชุกไม่ชี้เป็นเบียดชุกไม่ชี้เป็นเล่าชุกไม่ชี้เป็นเล่าชุกนี่คนเล่าแม่แม่แม่คนนี้คนดูเอ็ดด้วยด้วย ชุกไปชุกมากเห็นได้เหยีนดมิได uh, ้คนเวียดเว้ยชุกไปชุกมาก็มีแต่คนเวียดด้วยดูดอ้าพี่น้องใหญ่ก็ไมีแต่เอาวิทยุนี่แหละเพราะได้เป็นมู่เป็นครูแล้วเป็นแ่าเนาะเพราะได้ ดูนี่ดิเห็นได้หกเป็นยางยางก็คิดคิกคิดคิดอยู่เลยธรรมดาแล้วเท่าเลยเ<ร>หตุใดไม่เท่าเอ้ยแม่เท่าหมานแท้เจ้าอยากไปอยากย่างอยาก,ยาก,ยากหาอยู่หากินตะบวนเลยจะไปก็ไป,ไนนไป,ปบไปไนน่ได้เนาะไปก็ไปบ่ได้าย หาอยู่หากินหาหน่อไม้ให้นนนะสิ้งม่แต่หายโดยโดยโดยให้เาหน่อไม้ไม่ให้กินบัดกินบัดแยงหน่อไม้นีเอาหน่อไม้นี่เพราะว่าบิ้นี่เจ้าคนเอาเบิ้นะเอาไม่ปลูกนะโดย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 ไม่ปลูกเลยนะชงก่อฉนั่นกอไม่บงอันนี้ก็ไม่ น้อเพียงก็น้ำได้ทําให้ไปตักน้ำตักในมาให้เจ้าไม่แม้เนาะน้อเพียงเลยเอามาเรียงด้วยเขาะอาเขาไวชักน้อยกับบี้ชั้นใหญ่กับบี้อะน้ำในได้ไปเท่าไห้ไปตักมาให้เจ้ากินน้ำพนด้วยน้ำพน ใส่ละผลตผลบัตกได้ที่กินใช้ป่านนี้ผลบัตุกจะเคี้ยีเฉยแล้วไมเนกระบะดีพี่น้องพอๆไม่ให้ซื้อน้ำอันาไมได้มาไว้ให้เด้อสามแพ็คกินได้ต้นเติมหรอกน้ำอันาไม้ไนี่น้ำกินนะนะโดยโดยเอาไว้กินจะไปกินตัวทิบได้กินน้ำมันบรสทธิที Những <laughs> ừ. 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 người đi học, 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 đi đi học, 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 đi Nó đi học, đi học, đi học, ท่านจ้าเขาเขาบวชเงินดีนดยดยโดยโดไปสามีเขาเมื่อป้าก่อนมาเนี่ยเด้อเครื่องอันองที่อันนี้กะมีมีเมใจบุญพุ่นผากเงินมาจะฟังไทยห้าร้อยบาทโดยโดยโอ้ยพ่อในเพื่อนเนี่ง

เอากลับเด้อมีเท่าเด้อโดยดีมีเฮงเด้อมีเท่าเด้อโดยโดยโดยอ่าอ่า่าโดยดีมีเฮงเจ้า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 ไปไปมาเตียงกระโคตัวเดินทางก่อนบันนี้ทางเอ้ยเป็นฝากเงินมาให้หาร้อยบาท้องแต่ว่าซื้อเครื่องเป็นเกือบพันบาทอยู่แหละแต่ผมเป็นยังเงินมาเตียงเติมใส่ตุนเล่านะพี่น้องไปเนาะอ่าไป รายกขอขอบขอคุณอคุมกบับใจลาย FC พระสกุลทคนทีต่ติดตามแล้วหักแพงแล้ทั้งเงินยียาบุญพนันแบบส่งออกสื่อกงน้นอผ่าเงินมามาเตียงหาร้อยบาทให้ซื้อน้ำมาให้พันแนวจันตต่มาเตียงซื้อน้ำสามแพ็คแล้วก็ซื้อมีแน่แล้วกเข่าแน่อั้อส่วนเข่าส่วนนมก็ต้มขนมมัน,เนาเตียงเงินมาเตียงเองเป็น,นอะไรซอยอีบับเราเราเพียงเนาะาจรายการยูดีมีหงเดอ้เอเอยเดให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมครอบพร้อมพวกรเดินทางไปทะเลกันตลอดปลอดภัยเอื้อช่วยมาทำลายก็ขระกรอยกับเคลื่อนเอื้อ้อยเท่าพันเท่าเด้อเด้อสาธุอ่ะยายเราก็อยู่คนเดียวเป็นไตต้นพี่น้องอย่างนี้แหละย่างบ่มมาได้เป็นขาลอยเท่าแหละลูกเท่ากรบโปมีไตต้นได้พี่น้องอยู่บนเตียงกับแท็กซี่ตึงใดได้แต่เที่ยวมาเยี่ยมมาหยามาจบมาเนมอะไรดุดุดมาเทื่อพี่น้องไงเนาะไปเดินทางก่อนดูดีมีแห้งก็จะขู่จะข้นสบายดีเด้อพี่น้องเด้อคำนะบ๊ายบาย